นะของพระเจ้าจากพระธรรม2โครินธ์บทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่11บทที่2ข้อที่ขอโทษข้อที่11นะครับอาจจะอ่านเพียงข้อเดียวนะครับ ใน2โครินธ์บทที่2ข้อที่11ที่บอกว่าเพื่อไม่ให้ซาตานมีชัยเหนือเราเพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้ว เพราะเป็นคำพูดของอาจารย์เปาโลที่ต่อเนื่องจากข้อที่5ที่บอกว่าให้ พี่น้องโครินโต ที่ ไม่พอใจบางคนที่ต่อต้านเปาโลและทำให้เกิดการแตกแยกความเข้าใจผิดระหว่างเปาโลกับพี่น้องในคริสตจักรแห่งนี้ และก็รู้ตัวว่าคนที่อยู่เบื้องหลังยุแย่หรือสร้างความขัดแย้งความแตกแยกระหว่างสมาชิกกับผู้นำและก็ได้จัดการคนเหล่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเขากลับใจแล้ว เขายอมรับผิดแล้วเขาเริ่มขอพระเจ้าที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ให้คริสตจักรให้อภัยเขาลืมความผิดที่เขาทำไปไม่จดจำหรือไม่พยายามที่จะ มาปักปรำซ้ำเติมเขาอีก ก้าวข้ามอดีตไปด้วยกันสู่น้ำพระทัยพระเจ้าและให้สิ่งที่เกิดขึ้นในความขัดแย้งในการกระทำผิดนั้นเป็นบทเรียนที่จะไม่ทำผิดซ้ำซากและก็จะไม่ให้เกิดความผิดนี้ในกลุ่มอื่นๆอีกก็คือการสร้างความแตกแยกการใส่ร้ายผู้นำหรือการพยายามทำให้ เกิดความวุ่นวายในคริสตจักร บนเนื้อหนังหรือการตกเป็น เครื่องมือของผีมารซาตานอาจารย์เปาโลก็สรุปบอกว่าให้คริสตจักรให้อภัยคนนี้ เพราะถ้าไม่ให้อภัยคนนี้ซาตานก็ยังทำงานต่อไปได้ ผ่านความขัดแย้งที่ไม่ยอมจบสักที ฉะนั้นเมื่อเราให้อภัยแล้ว การให้อภัยจะทำให้คนกลับเข้ามาสู่ ความสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมและก้าวข้ามความรู้สึกฟ้องผิด และก็เป็นเนื้อเดียวกันเคลื่อนต่อได้แต่ถ้าไม่ให้อภัยมันก็ยังเป็นโซ่ตรวนพันธนาการแห่งความบาปความผิดต่อกัน และเป็นเครื่องมือที่มารจะใช้ทำงานต่อไปได้เรื่อยๆไม่สิ้นสุดเหมือนการรักษาแผลไม่หายเชื้อมันก็จะติดเชื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ลามอีกแล้วก็อาการปวดก็ยังไม่หมดไปแต่ถ้าเกิดเรารักษาแผลหายสนิท กลับมาเหมือนเดิม แผลที่เย็บ เชื่อมติดสนิทกันแล้ว เชื้อทุกอย่างก็ถูกทำลายมียาฆ่าเชื้อหมดแล้วมันก็ทำให้สุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิมไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกที่ต้องมีอาการของการเจ็บป่วยละที่ ยาวนานหรือยังไม่หยุดเพราะฉะนั้นการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญต่อคนที่ทำผิดที่กลับใจอย่างแท้จริงและมากกว่านั้น ให้อภัยแล้วก็ต้อง ลืมด้วยไม่ไปจดจำ เหตุการณ์นั้นความผิดนั้นแล้วก็ยังคุ้ยเขี่ยเหมือนแกะแผลเก่าหายแล้วให้กลายเป็นแผลสดขึ้นมาอีกมันก็จะไม่หายเจ็บแล้วก็ปวดซ้ำซาก เพราะฉะนั้นเปาโลจึงบอกว่า ให้เราให้อภัยแล้วก็ลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นและเพื่อก้าวต่อไปโดยไม่มีอดีตมาครอบงำเรา เพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้มารซาตานจะไม่มีชัยเหนือเรา เพราะว่าเรารู้อุบายของมันเพราะในเช้านี้ผมอยากจะมีโอกาสแบ่งปันถึงเรื่องของการที่เราจะชนะมาร ด้วยการรู้ กลอุบายของมัน ตามที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้ใน2โครินธ์บทที่2ข้อ11ว่าเพื่อไม่ให้ซาตานมีชัยเหนือเรา เพราะเรารู้กลอุบายของมัน มี3สิ่งที่เราต้องรู้เพื่อเราจะชนะมารและไม่ตกกับดักของมันและตกเป็นเหยื่อหรือเป็นเครื่องมือที่มันใช้หนึ่งก็คือรู้ลักษณะของมาร สองรู้เป้าหมายของมารและอันที่สามคือรู้ยุทธวิธีของมารหรือกลอุบายของมาร ซึ่งประเด็นในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็พูดถึงกลอุบายของมารแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าถึงการรู้ยุทธวิธีหรือกลอุบายของซาตานเพื่อเราจะชนะมารนั้น เราต้องรู้สองสิ่งก่อนหน้าที่สำคัญด้วยก็คือรู้ลักษณะนิสัยของมารและก็รู้เป้าหมาย ความ ต้องการหรือจุดประสงค์ของมาร สิ่งแรกที่เราต้องรู้ เกี่ยวกับมารเพื่อเราจะชนะมาร เหมือนที่พระคัมภีร์เหมือนที่คำภาษิตคำคมบอกว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะ ร้อยครั้ง รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้งก็จะชนะร้อยครั้งงั้นเราจะชนะทุกครั้งที่มารต่อสู้กับเราหรือเราไปต่อสู้กับมารจัดการกับมารและปัญหาที่มารก่อขึ้นเราต้องรู้ อยากจากมารเรารู้จากเราแล้วเราเป็นลูกพระเจ้าเป็นผู้ที่มีการเจิม และมอบลูกกุญแจสวรรค์ให้มีสิทธิอำนาจในการปราบมาร และพระเยซูชนะมารแล้วและพระเยซูที่ชนะมารอยู่กับเรานี่คือความรู้ และพระองค์สัญญาที่เราจะ ชนะมารด้วยโดยผ่านฤทธิอำนาจของพระองค์ พระองค์ได้มอบลูกกุญแจสวรรค์นี่คือรู้เรารู้เขาคือรู้มารรู้ลักษณะนิสัยของมารหนึ่ง มารเป็นวิญญาณชั่ว ไม่ใช่วิญญาณดีเพราะเมื่อมารทำงานกับคนมันก็จะพาคนไปในทางลบ พาคนในทางบาปอยู่เสมอ แล้วก็รู้ว่ามารเป็นเจ้าแห่งการมุสา เป็นพ่อแห่งการมุสามันชอบโกหกชอบหลอกลวงชอบใช้ความเท็จมาทำให้คนหลงจากความจริงหรือความถูกต้อง มันเป็นวิญญาณในการกบฏ มันกบฏต่อพระเจ้าตั้งแต่อยู่ในสวรรค์และมันก็ยังสร้างความกบฏ ต่อพระเจ้าในคนของพระเจ้าในคริสตจักรของพระเจ้ามันทำให้เกิดการกบฏต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้า ต่อสิทธิอำนาจของพระวจนะหรือต่อผู้มีสิทธิอำนาจที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ในคริสตจักร มันเป็นวิญญาณการกบฏมันอยู่ที่ไหนอยู่ในใครมันก็จะทำให้เกิดการต่อสู้สิทธิอำนาจเพื่อจะมีเสรีภาพและทำตามใจตัวเองและไม่อยู่ใต้ control ของใคร มันพยายามสร้างอิสรภาพที่จอมปลอมคืออิสรภาพในการทำตามใจตัวเอง โดยไม่เคารพสิทธิเสรีภาพคนอื่นหรืออิสรภาพในการเชื่อฟังพระเจ้าและทำตามพระวจนะ มันเป็นพ่อแห่งการมุสาเป็น เจ้าพ่อของการโกหกเลย เป็นต้นแบบตัวพ่อของการหลอกลวงแล้วก็มันเป็นวิญญาณที่ชั่วมันไม่ใช่วิญญาณดีนั้นเมื่ออยู่ในใครชีวิตคนนั้นก็จะแย่ลงเรื่อยๆและก็เต็มด้วยการโกหกหลอกลวง มันจะใช้คนในการที่จะไม่พูดความจริงเพื่อบรรลุเป้าหมายของมัน เรารู้ที่สองคือรู้เป้าหมาย วัตถุประสงค์ หรือความต้องการของมาร มารมีเป้าหมายหนึ่งต่อสู้สิทธิอำนาจ มันแย่งพยายามแย่งเกียรติพระเจ้าแย่งบัลลังก์ของพระเจ้าพยายามแทนที่พระเจ้าในใจของมนุษย์และบางครั้งในใจของคริสเตียนหรือในคริสตจักร ทำให้ มีรูปเคารพทางใจแทนที่จะมีพระเจ้าองค์เดียว ยอมจำนนกับพระเจ้า 100% มันก็ทำให้คนไม่ยอม ที่จะนบนอบพระเจ้าไม่ให้พระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เป็นผู้ช่วยเป็นซูเปอร์แมน เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่มารต่อสู้อำนาจของพระเจ้าและอำนาจของพระวจนะและสิทธิอำนาจของผู้นำและมันขัดขวางงานพระเจ้า มันพยายามข่มเหงต่อต้านไม่ให้งานพระเจ้าเจริญหลายครั้งมันใช้อำนาจรัฐใช้มือมนุษย์ หรือใช้คริสเตียนเนื้อหนังเป็น เครื่องมือในการข่มเหง คนกับพระเจ้าแล้วก็ขัดขวางต่อต้านงานของพระเจ้าไม่ให้เคลื่อนไปตามพระวิญญาณไม่ให้เคลื่อนไปตามที่พระเจ้าต้องการและเป้าหมายอย่างคือทำลายคนของพระเจ้าทำลายฝูงแกะที่อ่อนแอ หาคนที่มีช่องโหว่มีจุดอ่อน ยังไม่โต และก็ยัง มีนิสัยที่ทำตามใจตัวเองมันเข้าหายูดาสมันเข้าหาเปโตร มันพยายามใช้หลายๆอย่างที่จะมาโจมตีมันพยายามศึกษาหาจุดอ่อนของคริสตจักรจุดอ่อนของผู้รับใช้จุดอ่อนของคริสเตียนแล้วก็โจมตีด้วยจุดอ่อนเหล่านั้นจนทำให้คนของพระเจ้าล้มลงในบาปล้มลงในความอ่อนแอนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของมารส่วนยุทธวิธีที่มารซาตาน คำและพระเจ้าอยากให้เรารู้โดยเฉพาะเปาโลบอกว่าถ้าเราได้รู้อุบายของซาตานเราก็จะชนะมันได้ง่ายขึ้นเพราะเรารู้ว่ามารมาทางไหนมาวิธีไหนมาในเรื่องไหนและเราก็ป้องกันได้ หลายครั้งคริสเตียนก็พูดถึงเรื่องกามกินเกียรติ ก็คือ3เรื่องหลักที่มารชอบโจมตี ผู้รับใช้พระเจ้าคนกับพระเจ้าหนึ่งคือเรื่องผลประโยชน์ความต้องการฝ่ายร่างกาย ความต้องการทางเพศ หรือเรื่องของ เกียรติยศชื่อเสียง ความสำเร็จตำแหน่ง บางทีก็เรื่องเพศ ทำให้ล้มลงในการทำบาปทางเพศแล้วก็เสียศูนย์ใช้การไม่ได้แล้วก็จมปักติดอยู่กับ สื่อลามกต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องรู้ถึงกลอุบายของซาตานหรือจุดอ่อนที่มันมักจะชอบโจมตีและก็ได้รับชัยชนะด้วย เหนือคนของพระเจ้าในเรื่องกามกินเกียรติ3เรื่องนี้อาจารย์เปาโลได้พูดถึงอุบายที่เราต้องรู้หรือกับดักหลุมพรางที่มารซาตานได้พยายาม วางเอาไว้หรือใช้เพื่อทำให้คริสตจักรแตกแยกวุ่นวายหรือทำให้คนของพระเจ้าล้มลงและตกเป็นเครื่องมือและเป็นเหยื่อ สิ่งแรกก็คือมันทำให้เกิดความขุ่นเคืองใจ จนตกตะกอนกลายเป็นความขมขื่นฝังลึกในใจ บรรยากาศแห่งความสัมพันธ์ที่สนิทสนมก็หมดไปในคริสตจักร และก็สูญเสียความรักความผูกพันเพราะว่ามีความขมขื่นขมขื่นกับผู้นำขมขื่นกับสมาชิกขมขื่นกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ทำให้สิ่งนี้เป็นบาดแผลในใจและเป็นสิ่งที่ทำให้มารซาตานก็ใช้ เรื่องนี้ทำให้เขาห่างจากโบสถ์ห่างจากผู้นำเริ่มที่จะ ไม่มองหน้าไม่สนิทสนมกันเหมือนเดิม พระเจ้าบอกเมื่อเรามีเรื่องอะไรที่ขัด ที่ไม่ถูกต้องต่อกันให้เราคืนดีกันก่อนวาง เครื่องบูชาแล้วก็ไปคืนดีแล้วจึงค่อยมาหาพระเจ้าถ้าสามีภรรยามีความขัดแย้งวุ่นวายปั่นป่วนคำอธิษฐานจะไม่ได้คำตอบ และก็จะไม่มีสันติสุขในชีวิตสมรส ความสัมพันธ์จะแย่ลงเรื่อยๆต้องคืนดีกันให้อภัยกัน รีบกลับมา ขอโทษกันคืนดีกันเพื่อจะไม่ให้มารโจมตีพระเมียว่าโกรธก็โกรธเถิดอย่าให้ตะวันตกดินแล้วยังโกรธอยู่ไม่งั้นมารจะฉวยโอกาส ทำให้ ขยายผลจนเกิดการต่อสู้อันที่สองทำให้เกิดการขัดแย้งจนถึงขั้นแตกแยกต่อสู้ทำร้ายกัน จนเสียหายเหมือนที่พระเมียถ้าท่านทั้งหลายต่อสู้ทำร้ายกันและกันโจมตีกันกัดกินกัน ก็จะถึงจุดย่อยยับไปทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นการแตกแยกก็เป็นสิ่งที่มารใช้ บางคนก็โบสถ์แตกแยกกันผู้นำแตกแยกถึงขั้นฟ้องร้องที่ศาลมนุษย์จนพระเจ้าอับอายและจน หลายคนที่เป็นผู้อาสาก็แปลกใจว่าทำไมพระคัมภีร์สอนว่าอย่าไปฟ้องร้องต่อหน้าศาลมนุษย์เพราะว่าคริสตจักรมีผู้มีสิทธิอำนาจมีผู้มีความรู้ มีผู้ที่เติบโตที่จะตัดสินได้และเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนก็เป็นผู้ตัดสินทูตสวรรค์ด้วย เรามีสิทธิอำนาจที่ตัดสินทูตสวรรค์และทำไมเรื่องของเราเองตัดสินกันไม่ได้ แล้วก็มีทั้งพระคัมภีร์มีทั้งพระวิญญาณมีทั้งผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็ยังแก้ไขไม่ได้ต้องไปหามนุษย์ หรือบางครั้งก็พระเบียว่าการที่ท่านทะเลาะกันและไม่คืนดีกันหรือไม่ยอมกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แสดงถึงความตกต่ำฝ่ายวิญญาณมันตกต่ำแล้วนะเนี่ยเสื่อมแล้วเนี่ยถึงขนาดที่ต้องสู้กันละแล้วก็ไปใช้มนุษย์มาเป็นเครื่องมือมาสู้ก็เป็นเรื่องที่เสื่อมมากมาตรฐานต่ำลงเรื่อยๆคริสตจักรไม่มีความสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆต้องให้มนุษย์มาช่วยจัดการให้คนนอกโบสถ์มาจัดการคนในโบสถ์เรื่องในโบสถ์นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นความตกต่ำของคริสตจักร สิทธิอำนาจหรือการเจิมมันต่ำไปจนใช้การไม่ได้ หรือพระคัมภีร์ก็ไม่มีความหมายที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหรือผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ก็ไม่มีสิทธิอำนาจเพียงพอหรือ ความศักยภาพพอที่จะแก้ไขปัญหาระหว่างคริสเตียนด้วยกันในโบสถ์ นี่มารก็พาไปถึงขึ้นโรงขึ้นศาลเลยพาไปไกลแล้ว แล้วก็สุดท้ายอยู่ตรงนั้นก็อยู่อย่างอับอาย และทำให้พระเจ้าเสื่อมเสีย อันที่สามทำให้ ไม่ยอมรับผู้นำและผู้มีสิทธิอำนาจ ซึ่งบางครั้งผู้นำก็มีจุดอ่อนไม่สมบูรณ์แต่ยังไงเสียพระเจ้าก็สอนว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่มีการเจิมมีการแต่งตั้งและถ้าเขาทำผิดอะไรเขาต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดการเขา แต่เราเองต้องรักเขาผูกพันเขาให้อภัยเขาและช่วยเขาให้เติบโตก้าวข้ามปัญหาต่างๆและ อดทนและอธิษฐานเผื่อเขาเป็นพิเศษมีอะไรก็คุยกันถ้าเขาไม่กลับใจก็ทำถึงไม่ถูกต้องก็มีคณะกรรมการคริสตจักรมีผู้นำที่เหนือกว่าที่สามารถจัดการให้เขาอยู่ในร่องรอยหรือกลับมาถูกต้องได้นั้นเราต้องเรียนรู้เชื่อฟังไม่ใช่เอาตัวเราเองไปศาลเตี้ยหรือเอาคนหมู่มากไปบีบบังคับแล้วก็ไม่นบนอบสิทธิอำนาจระบอบการปกครองของพระเจ้านั้นเราต้องเรียนรู้ การนบนอบผู้นำสิทธิอำนาจของผู้นำแล้วโดยกันก็อธิษฐานปกป้องผู้นำและยอมรับความไม่สมบูรณ์และ เปิดใจคุยกันเพื่อจะไปในทางที่ถูกต้องด้วยกัน และก็ที่สี่การไม่ให้อภัยผู้หลงผิด ทำให้ผู้หลงผิดเหล่านั้นแม้สำนึกได้กลับใจแล้วแต่ก็ไม่สามารถกลับเข้ามาไม่สามารถกลับคืนสู่คริสตจักรแต่จะเตลิดเปิดเปิงเพราะคริสตจักรสร้างกำแพงแห่งการไม่ให้อภัยเราต้องกู้คนที่กลับใจให้กลับคืนมาเราต้องแก้มัด ของซาตานในชีวิตของเขา เหมือนที่พระคัมภีร์ยากอบบทที่5ข้อ19 20บอกว่าให้เรา ให้อภัยช่วยเหลือคนที่ทำผิดไปที่กลับใจพระเยซูมาเพื่อช่วยคนที่หลงหายไปให้รอดเราก็เป็นเครื่องมือพระเยซูในการช่วยคน แล้วก็ สิ่งที่สุดท้ายคือเมื่อเราหลงกลหรือตกกับดักเหล่านี้ คือกับดักของผีมารซาตานเราก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือของมันและทำลายคริสตจักรทำลายงานพระเจ้า และทำให้พระนามพระองค์เสื่อมเสีย มารมักจะใช้ความเท็จ การปล่อยข่าวลือการในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงหรือความจริงเพียงครึ่งเดียว รวมถึงการใช้พระคัมภีร์ผิดบริบท ที่ไม่สอดคล้องกับพระประสงค์องค์รวมของพระเจ้ามาเป็นข้อมูลโจมตีความคิดความเชื่อ จนคนที่ มีจุดอ่อนฝ่ายวิญญาณไม่เติบโต อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เย่อหยิ่งขวดรู้ก็หลงไปได้ง่าย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เราจะชนะมารอุบายเหล่านี้และก็อุดช่องโหว่ในชีวิตของเราปิดประตูไม่ให้มารสามารถโจมตีในจุดอ่อนเหล่านั้นผูกพันตัวคริสตจักรเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันกับผู้นำ และก็ระวังคำสอนเทียมเท็จ และก็ รู้ว่าในที่สุด สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าก็จะล้มไปเองหรือคนชั่วคนสอนเทียมเท็จเหล่านั้นก็จะไปไม่ได้กี่น้ำ แต่ก็มากกว่านั้นเราต้องสวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้ามันเป็นการปกป้องจุดอ่อนที่มันรู้และจะโจมตีได้ขอพระเจ้าเมตตาให้เราชนะมารโดยการรู้ นิสัยของมารรู้เป้าหมายของมารและรู้ยุทธวิธีกลอุบายของมารซาตานเหมือนที่เปาโลสอนเราถึงกุญแจในการชนะมารด้วยการรู้กลอุบายของมันที่จะไม่ชนะคนกับพระเจ้าโดยเฉพาะพี่น้องในโกรินธ์ อาจารย์เปาโลอยากให้พี่น้องโกรินธ์รู้ กลอุบายซาตานและไม่หลงกลไม่ตกเป็นเหยื่อและเป็นเครื่องมือและทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายในโบสถ์มากขึ้นเรื่อยๆไม่สิ้นสุดอันนั่นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราทั้งหลายที่จะรู้ถึงกลอุบายต่างๆของมารและก็อุดช่องโหว่และระมัดระวังและอยู่ด้วยกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันภายใต้ระบบของพระเจ้าและการเชื่อฟังพระวจนะและการถ่อมใจลงทำตามพระวิญญาณสุดจริงๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในเช้านี้นะครับสวัสดีครับ